ผลการจับฉลากแบ่งสาย ACL รอบแบ่งกลุ่ม สองพันยี่สิบสอง ซิโก้ไทย งานเข้าเจอ สอง ทีมยักษ์ สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ลับแข้งบอลไทยนะครับ ช่องของคนรักฟุตบอลไทยนะครับ จะไม่พูดถึงประเด็นนี้ไม่ได้นะครับ ร้อนแรงมากๆครับสำหรับช่วงนี้นะฮะสำหรับผลการจับฉลากแบ่งสาย ACL รอบแบ่งกลุ่ม สองพันยี่สิบสอง ครับ ซึ่งผลการจับฉลาก เอเอฟซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสอง รอบแบ่งกลุ่มออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ปรากฏว่านะครับฮองอันยาไลครับ ลูกทีมของโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองครับ อดีตกุนซือทีมชาติไทยนะครับ เจองานหนัก เจอแชมป์เกาหลีใต้นะครับ แล้วก็ญี่ปุ่นนะครับ อย่างชุนบุกฮุนไดมอเตอร์นะครับ อดีตต้นสังกัดของศศลักษณ์ไหประโคนนะครับ แล้วก็โยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับ อดีตต้นสังกัดของธีรทรบุญมาทันนั่นเองนะครับ ส่วนคาวาซากิฟอนเต้ครับ ทีมใหม่ของชนาธิปสงกระสินนะครับ เจอทีมยักษ์ใหญ่จากจีนแล้วก็มาเลอย่างกวางโจ เอฟ ซี แล้วก็ยาโฮนะครับ ที่สำคัญครับอาจจะได้พบกับการท่าเรือ เอฟ ซี ครับ ตัวแทนจากประเทศไทยอีกด้วยนะครับสองทีมตัวแทนสโมสรจากไทยในรอบแบ่งกลุ่ม บี จี ปทุมนะครับ มีลุ้นเข้ารอบลึกนะฮะ เมื่อร่วมสายกับชุนนำนะครับ จากเกาหลีใต้นะครับ United City เอฟ ซี นะครับ จากฟิลิปปินส์ แล้วก็เมลเบิร์นวิกตอรี่จากออสเตรเลียนะครับ ส่วนเชียงรายนะครับ เจอเซี่ยงไฮ้นะครับ คิดฉี แล้วก็บุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะต้องผ่านในรอบเพย์ออฟนั่นเองจะได้เข้าไปพบกับซานตงไทซานนะครับ อุระวะเรดนะครับ สองทีมแกร่งจากประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ ผลจากการจับฉลากแบ่งสายนะครับ โซนตะวันออกนะครับ แบ่งเป็นทั้งหมด ห้า กลุ่มก็มีดังนี้นะครับ กลุ่ม F นะครับ ก็จะมีซานตงไทซานนะครับ จากจีนนะครับ อุระวะเรดไดมอนด์นะครับ จากญี่ปุ่นนะครับไลออนซิตี้จากสิงคโปร์นะครับ แล้วก็จะมีผู้ชนะระหว่างแดกู เอฟ ซี กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ซึ่งถ้าใครชนะคู่นี้ก็จะเข้าไปในสู่รอบอาในกลุ่ม F นะครับ ส่วนกลุ่ม G ก็จะมี บี จี ปทุมนะครับ ยูไนเต็ดจากไทยนะครับ ซุนนัมดราก้อนจากเกาหลีใต้นะครับ ยูไนเต็ดซิตี้จากฟิลิปปินส์นะครับ เมลเบิร์นซิตี้จากออสเตรเลียนั่นเองนะครับ ส่วนกลุ่ม H ครับ มีชุนบุกฮุนไดมอเตอร์จากเกาหลีใต้ครับ โยโกฮาม่าเอฟมารินอสจากญี่ปุ่นครับ ฮองอันยาลายจากเวียดนามนะครับ แล้วก็ผู้ชนะระหว่าง จีนนะครับ ออสเตรเลีย แล้วก็ฟิลิปปินส์ในส่วนของรอบเพย์ออฟนั่นเองนะครับ ส่วนกลุ่ม I นะครับ ก็จะมีคาวาซากิฟอนตาเล่จากญี่ปุ่นนะครับ กวางโจว เอฟ ซี จากจีนนะครับ ยะโฮจากมาเลเซียนะครับ แล้วก็มีในส่วนของรอบเพย์ออฟ ผู้ชนะระหว่าง ฮุนซานฮุนไดนะครับกับการท่าเรือ เอฟ ซี นั่นเองนะครับก็ลุ้นกันเลยนะฮะสำหรับการท่าเรือนะครับก็ให้เอาชนะในส่วนของอุนซานฮุนไดให้ได้นะครับ ส่วนกลุ่ม J นะครับก็จะมีเซี่ยงไฮ้พอร์ตนะครับจากจีนนะครับแล้วก็เชียงรายยูไนเต็ดจากไทยนะครับคิดฉีจากฮ่องกงและผู้ชนะรอบเพย์ออฟระหว่างญี่ปุ่นออสเตรเลียแล้วก็เมียนมานะครับทั้งนี้ครับการแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่มจะเริ่มขึ้นระหว่างวันที่สิบห้าเมษายนถึงวันที่หนึ่งพฤษภาคมหกห้านั่นเองนะครับก็ตามเชียร์ตามลุ้นกันไปฮะ สำหรับทีมชาติไทยของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นในรอบเพย์ออฟการท่าเรือกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็อยู่ในกลุ่มอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง เชียงรายยูไนเต็ดแล้วก็ บี จี ปทุมนะฮะก็ลุ้นๆกันไปรวมไปถึงครับ แน่นอนเราก็ต้องจับตามองสำหรับ ทางทีมของเจ้าเจชนาธิปสงกระสินนะครับคาวาซากิฟอนตาเล่นะครับจะเข้าไปลึกถึงตรงไหนก็คาดว่าทาง ทางสโมสรของเจเนี่ยก็คาดหวังในการ คว้าแชมป์เป็นอย่างมากนะฮะสำหรับรายการนี้นะครับก็ตามลุ้นตามเชียร์กันนะครับ หากชอบคอนเทนต์แบบนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลับแข้งบอลไทยด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ